เซียนหมูแล้วนะอ่าทีนี้ตั้งแต่เลี้ยงมาเนี่ยเคยเห็นหมูมันเจริญเติบโตเร็วเหมือนแบบนี้ไหม
ไม่ไม่ ไม่มีเหมือนนี่แหละ
ปกติถ้าเราเราเลี้ยงเนี่ยสองเดือนเนี่ยมันจะได้ขนาดนี้ไหม
นะพี่สองตัวนะตัวใหญ่
ก็ธรรมดาบอก
จริงๆแล้วเรากี่เดือนเนี่ยถึงจะได้ขายอ่ะ
มาตรฐานคือสี่เดือน
ถ้าเรียกปกติสี่เดือน
สี่เดือน
ครับ
สี่เดือนนี่จักโล
เก้าสิบ
เก้าสิบโลสี่เดือนปกตินะ
ครับ
สี่เดือนนี้ได้เก้าสิบโลแต่ตรงนี้สองเดือนกับสองวัน
นี่ขายสามเดือน
อันนี้ตั้งใจไว้ว่าจริงๆแล้วสี่เดือนแต่วันนี้มั่นใจได้ว่าสามเดือนนี่
สามเดือน
ร้อยโลแน่นอน
ร้อยโลแน่นอน
ร้อยโลแน่นอนเนาะโอ้แล้วเป็นยังไงบ้างกลิ่นขี้หมูหรือว่า
ก็บ่เหม็นเนาะ
เป็นยังไงเหม็นไหมมีกลิ่นอะไรไหมฉุนไหม
กะธรรมดา ศูนย์กับบ่เกิน
คือเมื่อก่อนนี่กลิ่นมันจะแรง
เขาบ่ให้เลี้ยงละแต่แต่เศร้า
เออ
เขา
<laughs>
แต่เมื่อเมื่อก่อนเขาไม่ให้เลี้ยงมัน
บ่ให้
อ๋อ
มี
มันเหม็นจ้ะมันเหม็นแห้ง
อ๋อไม่เมื่อก่อนที่เคยเลี้ยงมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงกลิ่นมันจะแรงนะขี้หมูนะ
เหม็นจนเขาบ่ให้
มันจะเหม็นเนาะ
จนว่าเขาบ่ให้
อ่า
เลี้ยงในบ้าน
เออเขาบ่ให้เลี้ยงนะ
อ่า
ให้บ้านประท้วง
อ่าฮะ ครับ
ประท้วงแล้ว
แต่เขาประท้วงด้วยเหรอฮะ
วัด
จ้า
ประท้วงไม่ให้เลี้ยงเพราะมีกลิ่น
จ้าจ้า
แล้วตอนนี้กลิ่นเป็นยังไงครับ
อ๋อ
ก็ธรรมดาก็บ่ถึงกับว่ารุนแรง
ธรรมดา บ่รุนแรง
อ๋อคือเมื่อก่อนนี่เวลาเราเลี้ยงในหมู่บ้านเนี่ยโซนอย่างเงี้ยกลิ่นมันจะไปรบกวนชาวบ้าน
ครับ
ชาวบ้านก็จะไม่ให้เลี้ยง
ครับ
เราก็เลยหยุดไปแต่วันนี้มาเลี้ยงใหม่พอใช้
ครับ
อี จี Power ตรงนี้ปุ๊บกลิ่นขี้หมูไม่ส่งผลต่อชาวบ้าน เราก็เลยได้เลี้ยงตรงนี้ต่ออ่าโอเค
อันนี้ตั้งใจว่าจะขายกี่เดือนครับร้อยโล
สาม
สามเดือน ร้อยโล
กะว่าสามเดือนนี้ถึงร้อยโล
ชัวร์ไหมคิดว่าถึงไหมฮะ
ถึงไหม
ถึงนะฮะเกินร้อยโลไหมครับสามเดือนเนี่ย เพราะตอนนี้หมูเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดเจ็ดสิบโลได้เลยฮะเจ็ดสิบ
ถ้าตัวไหนเกินก็ มี
เนี่ยมีตัวนั้นน่าจะเกินนะ
แปดสิบโลแล้ว
ก็มีบ้างเนาะตัวที่ไหนที่ถึง
มีบ้าง
โอเคที่นี่บ้านอะไรครับ
หมู่บ้านอะไรครับหมู่บ้านอะไร
นาคำน้อย
หมู่บ้านคำน้อย
นาคำน้อย
หมู่ที่
แต่ว่าสำนีพ่อเป็นตะกิน
หมู่สิบ
ตำบลอะไรครับ
ตำบลหนองใหญ่หนองกรุงศรี
กรุงศรี
กาฬสินธุ์
จังหวัดกาฬสินธุ์ที่นี่เป็นพื้นที่กาฬสินธุ์นะครับซึ่งวันนี้เราก็ได้พามาเยี่ยมชมกับ เจ้าของ
มาให้ข่อย
ฟาร์มหมูเป็นฟาร์มเลยนะครับที่ได้ใช้ อี จี Power กับหมูได้ทดลองใช้จริงๆแล้ววันนี้เกิดความประทับใจนะครับวันนี้ทางทีมงานนะครับของบริษัท ซี บี พี World ก็ได้มาติดตามเพื่อ มาให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าที่นี่ทำจริงๆแล้วประทับใจแบบนี้นะครับจากสี่เดือน
ที่แรกก็อยากทดลองเห็นเพิ่นโฆษณาก็อยากทดสอบ
<laughs> อ่า
อ่ะที่เลี้ยงเอง
เลี้ยงเอง
การเลี้ยงเบิ่งแล้วคันมันดี อาจจะไปเฮ็ดฟาร์มหมู
อ๋อ วันนี้เห็นผลแล้วว่าตัวนี้ดีแน่นอนเดี๋ยวจะไปทำเป็นฟาร์มใหญ่เลย
เห็นผล ดีแน่นอนครับ ครับ
โอเค
ร้อยร้อยวันร้อยกิโลได้แน่นอนชัวร์
ร้อยวันร้อยกิโลได้แท้
มั่นใจ
ครับ
วันนี้มั่นใจ อี จี Power ช่วยได้แน่นอน
ผมเลี้ยงเท่าไหร่หกสิบวัน หกสิบสองวัน ไงซ้ำนี่
นี่นะโอ้
อันนี้ก็อยู่ที่เจ็ดแปดสิบโลแล้ว
มือละกิโลเลย
นี่ประมาณ